สวัสดีค่ะโค้ชณัฐตัดต่อวิดีโอนะคะสำหรับใครที่สนใจจะตัดต่อวิดีโอ หรือต้องการจะเรียนรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ อ่าให้กดติดตามช่องณัฐไว้เลยนะคะณัฐ studyonline ค่ะสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำตุ๊กตา เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากออกหน้ากล้อง และขี้เกียจแต่งหน้าอ่าเราใช้ตัวตุ๊กตาโดยที่เอาตัวเราเนี่ยค่ะทำเป็นตัวการ์ตูนหรือตุ๊กตานะคะอ่าแล้วเราก็พากย์เสียงเราลงไปอ่านี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งค่ะ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ไม่ว่าใครที่จะขายสินค้าเราก็สามารถใช้ตัวการ์ตูนเนี่ยค่ะจะเสียเวลานิดหน่อยสำหรับในการพากย์เสียงใส่ลงไปถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัด ที่จะออกหน้ากล้อง และก็ไม่มีเวลาในการแต่งหน้า เราก็ใช้ตัวการ์ตูนนะคะเป็นคนพูดแทนเรา เสร็จแล้วเราไปดูวิธีการเลยค่ะ จะมีสองแอปนะคะที่เราใช้ก็คือ Meitu กับ Power Director แอปที่ณัฐใช้อยู่นี้ก็คือแอป Power Director นะคะ โหลดมาไว้ในเครื่องเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้แอป Meitu ค่ะน่าจะเรียกถูกเนาะ Meitu ก็คือ เรา ถ่ายรูปอะค่ะ ถ่ายรูปที่เราจะใช้เป็นตัวการ์ตูนนะคะ ก็คือรูปเราเป็นรูปเหมือนเป็น action นะคะ act หนึ่งหุบปากอ้าปากเหมือนเราพูดอะค่ะ แต่เป็นภาพนิ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่แอป Meitu นะคะ แล้วเราก็แตะไปที่ Meitu Highlight นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ ไปเลือก ตัวรูปแบบการ์ตูน เออแล้วแต่เราเลือกเลยจะมีหกแบบให้เลือกอะค่ะ อ่าเราก็แตะไปเลยค่ะ อ่าอ่าลองเป็นแบบนี้ดูนะคะอ่าที่แต่ที่ณัฐทำจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าเป็นแบบ เดี๋ยวนะรู้สึกว่าณัฐจะเลือกเป็นแบบเอ่อ เออ จำไม่ได้แล้วแบบไหนอะ <laughs> อ่าแบบนี้อ่าแล้วเราก็กดลองใช้เลย อ่าเสร็จแล้วอ่าเราจะถ่ายใหม่สดๆเลยก็ได้ค่ะหรือเราจะ อ่าเลือกในอัลบั้มเราก็ได้แต่ณัฐจะไปเลือกในอัลบั้มนะคะ อ่าเนี่ยค่ะณัฐถ่ายไปแล้วก็คือณัฐก็ทำเป็นตัวการ์ตูนแล้วอ่าเดี๋ยวลองทำให้ดูหนึ่งตัวนะคะสมมุติว่าอ่าเราเอารูป ปากอาปาก เล็กน้อยเห็นไหมคะเขาก็จะมาประมวลผล ให้เสร็จเลย แต่งให้เสร็จเลยคือเราไม่ต้องแต่งหน้าเลยอะค่ะ อ่า ก็จะออกมาประมาณนี้ อ่า ก็คือแต่ละแบบนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีอะไร ที่นัทเลือกก็จะเป็นสีฟ้า อ่า นัทเลือกจะเป็นตัวนี้ เออ เขาจะเปลี่ยนให้เราหมดเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยว่าจะเลือกสไตล์ไหน เราชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลย อืม ก็ อ่า ลองดูเป็นใส่กระต่ายดู อ่า เนี่ยค่ะ เออ ก็เอาที่เราชอบเลย อ่า อย่างนี้ก็น่ารักดีเนาะ <laughs> โอเค ถ้าได้แบบแล้ว เราก็กดบันทึก กดบันทึกนะคะ อ่า กดบันทึก สมมติว่าอาแบบนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือบันทึกไว้ในแกลเลอรี่เราแล้ว แล้วเราก็ย้อนกลับ เราก็ไปทำใหม่ให้ครบสัก สี่ห้า แอคอะค่ะ มีรูปหุบปาก อ้าปาก คือรูปเหมือนอิริยาบถตอนที่เรากำลังพูดอะค่ะ อ่า แต่เป็นภาพนิ่งแล้วทำไว้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า เนี่ยที่นัททำไว้อย่างเงี้ยค่ะ นัททำไว้รู้สึกจะเป็นหกแอคอะ อืม ก็โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แอป Power Director นะคะ ค่ะ เราก็โหลดแอป Power Director เข้ามานะคะ ก็คือโหลดเข้า Play Store เหมือนกัน ก็คือใช้ใช้งานฟรีเหมือนกัน แล้วก็แตะเข้าไปนะคะ แตะเปิดเลยค่ะ อ่า จากนั้น จากนั้นเราก็ไปเลือกสร้างโครงการเลยค่ะ สร้างโครงการนะคะ สีน้ำเงินตรงกลางเนี้ยค่ะ อ่า แล้วเราก็ อ่า วันนี้เราเลือกเป็น เก้าต่อสิบหก ก่อนนะคะ ก็คือเป็นแนวตั้งเนาะ อืม เราจะตั้งชื่อโครงการไว้ด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อเราจะได้จำง่ายเนาะ อืม เมื่อเรามาอย่างนี้แล้ว เสร็จแล้วเรา อ่า แตะกลับไปก่อนนะคะ แล้วเรามา อ่า แตะตรงตั้งค่าด้านข้างค่ะ รูปฟันเฟืองนะคะ และแตะไปตรงคำว่าตั้งค่านะคะ จากนั้นตรงคำว่า เอฟเฟกต์ภาพเริ่มต้นนะคะ ถ้ามันเปิดอยู่ให้แตะปิดนะคะ อ่า ให้แตะปิดนะคะ ตรงคำว่า เอฟเฟกต์ภาพเริ่มต้นนะคะ อ่า ให้ปิด เสร็จแล้วจากนั้นเราก็แตะกลับไปค่ะ อ่า แล้วกลับมาที่วิดีโอ โดยที่เราแตะตรงรูป รูปวิดีโอแล้วก็เป็นตัวโน้ตตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วเราไปเอารูปภาพค่ะ แล้วเราก็แตะมาที่รูปภาพ รูปภาพตรงกลางนะคะ สัญลักษณ์ภูเขานี้นะคะ อ่า แล้วก็ไปดูในอัลบั้ม ก็คือรูปภาพที่เราทำเป็นตัวการ์ตูนจากแอปเหมยตูเมื่อสักครู่ค่ะ อ่า ของนัทจะอยู่ใน แคมเมรา นะคะ อ่า นะคะ เราก็เลือกมา เลือกมา แตะไปที่รูปแล้วกดบวกนะคะ จึง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เอาหลายๆเลยค่ะ ซ้ำๆกันนะคะ เพื่อที่ เวลาพูดอะค่ะ ก็จะมีหุบปากบ้าง อ้าปากบ้าง ขยับปากบ้างค่ะ ก็จะได้มีหลายๆแอคนะคะ อ่า สมมติว่า อ่า เลือกไปสามรอบ เลือกหลายๆรูปเลย ถ้าเราพูดยาวก็เอาหลายๆรอบ แต่เอาเผื่อไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเราลบได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วกด สามเหลี่ยมข้างบนเลยนะคะ อ่า เราได้ประมาณนี้แล้ว ทีนี้เรา export ออกไปก่อนนะคะ อ่า export งานออกไปก่อน export งานออกไปเลยนะคะ อ่า บันทึกไปยังแกลเลอรี่หรือ เอส ดี card ก็เป็น เอช ดี ตอนนี้เราไม่ต้องเสียเงินนะคะ เป็น เอช ดี กดผลิตงานเลยค่ะ อ่า รออัปโหลดสักครู่นะคะ โหลดเสร็จแล้วเราก็ แตะตกลงนะคะ แล้วเรากลับไปกลับไปที่ วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เรากดออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราไปเลือกโครงการใหม่นะคะ สิบหกต่อเก้า เหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วเราไปเอาวิดีโอล่าสุดที่เรา export แล้วนะคะ แล้วกดบวก อ่า มันก็จะขึ้นเป็นขอบเขียวๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ ยาวมากเลย หลายแอคเลย <laughs> เยอะเลยค่ะ ทีนี้เราก็ แตะให้เป็นขอบเขียวๆนะคะ แล้วเราก็แตะไปที่ดินสอนะคะ อ่า แล้วเรามาปรับความเร็วค่ะ เพื่อเวลาบางคนพูดช้าพูดเร็วนะ ให้ปากมันขยับเร็วขึ้น ไปตรงความเร็วนะคะ อ่า เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นให้สุดเลยค่ะ แล้วลองเลื่อนดูนะคะว่าปากขยับเร็วไหม อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ เอาเร็วสุดเลย อ่า ถ้าเราโอเคแล้ว ทีนี้ เราก็ได้วิดีโอแล้ว แล้วเราก็ไปใส่เสียงกันนะคะ อ่า ไปใส่เสียง อ่า ถ้าเราต้องการให้วิดีโอของเราอะค่ะ พูดยาวกว่านี้ เราก็ไปที่ Duplicate นะคะ แต่ไปตรงดินสอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกตัว Duplicate นะคะ ภาษาไทยก็คือซ้ำนะคะ เราก็จะได้วิดีโอเพิ่มขึ้นมาอีก อ่า อืม อืม หลายๆอันเลย อืม ก็จะได้ยาวก็คือเหมือนเป็นการ copy layer อะค่ะ อ่า ทีนี้ เราก็ไปใส่เสียง อ่าใส่เสียงเราก็ไปตรงที่เราเลือกเหมือนตอนที่เราโหลดวิดีโอเข้ามาเลยค่ะเราไปเลือกตรงนี้นะคะแต่ทีนี้เราจะไปเลือกตรงเสียงข้างบนนะคะเสียงข้างบนที่เป็นรูปตัวโน้ตนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปเลือกตรงเสียงบรรยายนะคะ แตะไปที่เสียงบรรยายเลยค่ะ แล้วกดตรงคำว่า Record นะคะ อ่าแล้วเลือกแท็กเสียงแรกนะคะ พอพอเรากดตกลงเราก็เริ่มพูดได้เลยค่ะ สมมติว่านัดพูดนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชณัฐนะคะ โค้ชณัฐตัดต่อวิดีโอค่ะใครที่สนใจตัดต่อวิดีโอก็ติดตามช่องณัฐไว้นะคะค่ะสำหรับวันนี้เราจะ มา ทำตัวการ์ตูนอ่าแล้วใส่เสียงเราเป็นเสียงพากย์เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบออกหน้ากล้องและขี้เกียจแต่งหน้าอ่าเราก็สามารถใช้ตัวการ์ตูนที่เราทำเนี่ยค่ะออกหน้ากล้องแทนตัวเราอ่าเราสามารถ ออกไอเดีย ว่าเราจะเอาการ์ตูนเนี่ยค่ะไปใช้ กับสินค้าของเราหรือกับตัวโปรโมทของเราหรือจะใช้เป็นตัวการ์ตูนพูดสอนงานอ่าก็คือทุกอย่างใช้แทนตัวเราเราอาจจะพากย์เฉพาะเสียงเราลงไปก็คือทำแบบนี้เลยค่ะแบบที่ณัฐทำเนี่ยค่ะอ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งหนึ่งไอเดียหนึ่งเลยค่ะที่เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากออกหน้ากล้องไม่อยากให้เพื่อน ให้เพื่อนหรือยังอายเพื่อนอยู่ยังไม่ถนัดการออกหน้ากล้องอะค่ะอ่ายังไม่ชอบออกหน้ากล้องแล้วก็ไม่มีเวลาสำหรับการแต่งหน้าอ่าเราก็ทำเป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้ไว้แล้วแล้วเราก็พากย์เสียงพากย์เสียงใส่แล้วพูดพูดเสียงใส่ลงไปเลยค่ะอ่าซึ่งเป็นวิธีที่ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ยากแล้วลองทำดูนะคะ อ่าเมื่อเราพากย์เสียงเสร็จเราก็กดไปที่ปิดนะคะแล้วเราก็ กดย้อนกลับแล้วลองลองเล่นดูนะคะถ้าเกิดว่าเสียงมันสั้นไป ยังไม่ได้แล้วก็ปรับปรับเอาให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเสียงมัน อ่าของณัฐก็จะเออเหมือนจะพอดีเลยกับรูปกับการ์ตูนเนาะถ้าเกิดไม่พอดีเราก็กดสีเขียวนะคะแล้วเราก็ตัดออกค่ะ อ่าลบออก เนี่ยค่ะ แตะไปตรงสีเขียวนี้นะคะแล้วก็ลบไปที่ถังขยะนะคะก็เป็นการลบออกค่ะ ค่ะ เมื่อเราพอใจวิดีโอของเราแล้วเราก็ นำวิดีโอออกไปใช้งานได้เลยนะคะ โดยที่เราติ๊กไปตรงลูกศรออกตรงนี้นะคะ ข้างบนเนี้ยค่ะ อ่านะคะ แล้วก็บันทึกไปยังแกลเลอรี่หรือ เอส ดี card เนี่ยค่ะ แตะเข้าไปเลยนะคะ อ่า ถ้าเรายังไม่ได้เสียเงินเราก็จะได้แค่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า มันจะได้ยังยังไม่ถึง Full เอช ดี ที่เป็นรูปกุญแจล็อกไว้เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะ อ่า เป็น Full เอช ดี ก็ต้องเสียเงินนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็กด อ่า ผลิตงานเลยค่ะ อ่า ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นผลิตเนาะ แต่ ของบางคนเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ setting อะค่ะ <laughs> โอเค ก็ กดผลิตงานเลยนะคะ อ่า ก็จะรอ Export สักครู่หนึ่งแล้วงานของเราก็จะไปอยู่ในอัลบั้มของ Power Director นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ